ทุกทางออกนำมาติดตามชีวิตของครอบครัวยายแอ๋วพุทธสอนวัย 74 ปี ชาวบ้านตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี อาศัยอยู่กับสมาชิกครอบครัวรวม 6 คน ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ครัวเรือนกลุ่มเปราะบาง เนื่องจากมีลูกสาวพิการ ลูกสาวพิการมีลูกสาวเรียนอยู่ชั้นป.4 และยังมีหลานที่พ่อแม่เสียชีวิต หลานคนโตป่วยเป็นโรคเบาหวานไม่ได้ทำงาน หลานอีกคนเรียนอยู่ชั้นป.6 มีเพียงลูกชายที่มีอาชีพรับจ้างรายได้ไม่แน่นอน อาศัยเงินสวัสดิการของรัฐในการเลี้ยงดูครอบครัวทำให้หลายหน่วยงานประสานเข้าช่วยเหลือ
มีก็กินไม่มีก็อดก็อยู่กันอยู่ได้ เวลาไม่มีก็ไม่มี ใช่ฉันก็ไม่โกหกพูดโกงไปโกงมานี่แหละฉันก็ไม่ใช่คนโกหกนะฉันพูดจริงๆโกหกพอฉันต้อนมาให้โกหกฉันก็จะอยู่ไปสักกี่มันฉันก็ไม่รู้ฉันก็เป็นนู้นเป็นนี้นะไม่ใช่ว่าฉันหนีโรคที่มันวิ่งขึ้นเนี่ยฉันต้องนอนลงอะมันแน่นหน้าอกอะ ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร เขาที่เขาก็เอาข้าวมาให้เอาของใช้ของกินมาให้ขอบใจเขามากันเรื่อย
จากการที่โรงเรียนได้มีโอกาสลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของเด็กทั้งสองคน ได้เห็นถึงความเปราะบางของครอบครัวที่มีรายได้น้อย
ที่โรงเรียนเนี่ยจะมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ก็คือจะต้องเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% แล้วก็พอจากการเยี่ยมบ้านเนี่ยคุณครูอะค่ะก็จะรายงานผล ซึ่งพอรายงานผลแล้วเนี่ยรู้ว่าบ้านเนี่ยพบปัญหาผอ.ก็เข้ามาเยี่ยมด้วย แล้วก็พบค่ะว่า บ้านนี้อยู่กันเยอะ แล้วก็รายได้น้อย รวมถึงนักเรียนเนี่ย กำพร้าค่ะ ก็เลยประสานกับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกตะบองค่ะ ซึ่งเป็นตัวกลางในการประสานกับพม.ให้เราค่ะ รายได้ทางบ้านน่ะค่อนข้างน้อยมาก ก็คือถ้าช่วยเหลือได้ก็อยากให้ช่วยในเรื่องของทุนทรัพย์นะคะ เพราะว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยยังต้องใช้ทุนการศึกษาที่จะใช้ในการศึกษาในระดับสูงขึ้นต่อไปแล้วรวมถึงปากท้องการกินอยู่การเป็นความเป็นอยู่ด้วยค่ะ
โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลโคกตะบองได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น
ทางอบตนะคะทางเคสเนี้ยค่ะก็คือจะมีการช่วยเหลือเป็นบางครั้งคราวก็คือขอจากหน่วยงานต่างๆอะค่ะที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีการมอบถุงยังชีพให้ เป็นเบื้องต้นนะคะ ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนของเราอยู่แล้วค่ะ
และขณะนี้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี ได้เข้าให้ความช่วยเหลือแล้ว
มีครอบครัวที่เดือดร้อนโดยเฉพาะมีเด็กนักเรียนนะคะที่เดือดร้อนประสบปัญหาอยู่เราก็ส่งเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะก็ลงมาดูมาเยี่ยมที่บ้านพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ของอบต.ด้วยเราก็พบว่าในบ้านเนี่ยนอกจากมีเด็กที่ พ่อแม่เสียชีวิตนะคะต้องอยู่กับคุณย่าแล้วก็ยังมีคนพิการมีผู้สูงอายุมีคนที่แบบว่าป่วยที่ไม่สามารถทำงานได้ซึ่งในบ้านมีทำงานได้แค่เพียงคนเดียวเราก็อาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับเขาเนื่องจากที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่เหมาะสมกับการที่เขาอยู่อาศัยเช่นการเดินการไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะซึ่งงบซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเนี่ยเราจะมอบให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการหาช่างเข้ามาซ่อมแซมให้นะคะอันนี้เป็นเรื่องของในระยะยาวแล้วก็ยังจะให้ทางโรงเรียนนะคะซึ่งมีผอ.เนี่ยเข้ามาช่วยดูแลรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบต.โคกตะบองเนี่ยได้เข้ามาติดตามเป็นระยะระยะโดยเฉพาะมีน้องอีกคนนึงซึ่งเป็นพี่สาวของน้องที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็ที่ไม่มีพ่อแม่เขาป่วยเป็นโรคเบาหวานซึ่งต้องฉีดยาเนี่ยเราก็อาจจะประสานทางรพสต.หรือว่าทางโรงพยาบาลที่เข้ามาดูแลในเรื่องของสุขภาพต่อไปด้วย
ซึ่งยายแอ๋วมีความหวังอยากให้หลานทั้งสองคนเรียนจบสูงๆเพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้ประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน สามารถขอรับความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน 1300 ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน